ทานว่าให้ปิยวาจา
แปลว่าพูดเพราะ
พูดให้เป็นที่รัก
อืม
ปิยวาจา
อัตถจริยา
ทำตัวให้เป็นประโยชน์ให้ถึงพร้อมและ
สมานตตา
สมานตาก็คือทำประจำสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่อง นี่คือการที่อยู่ร่วมกันในสังคมโอเคไหมฮะเสร็จแล้วเราบอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราก็ไม่อยากให้เขารังเกียจเราเขาไม่อยากรังเกียจเราเราก็ไม่อยากรังเกียจเขาเนาะเราเจริญพรหมวิหารสี่หรือยัง เรามีความเมตตาไหม
อืม
เมตตาคือปรารถนาให้ตัวเองมีความสุขและปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขด้วย
อืม ครับ
สองกรุณาปรารถนาให้ตัวเองไม่ทุกข์เคยปรารถนาให้ตัวเองไม่ทุกข์ไหมฮะแล้วก็ปรารถนาให้เขาไม่ทุกข์ด้วยเคยช่วยเหลือเขาหรือเปล่า สามทันไหมครับ อ่ามุทิตาเวลาอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ยินดีในสิ่งที่เราพอมีพอเป็นพอได้ยินดีในสิ่งที่เขาพอมีพอเป็นพอได้ด้วยเจริญความยินดีไปด้วยกัน เนาะและสุดท้ายอุเบกขาคือรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าอ๋อฉันเป็นแบบนี้แหละฉันทำได้แค่นี้แหละฉันพอใจแบบนี้แหละรู้เห็นตามความเป็นจริงเขาด้วยวางวางให้ถูกวางใจให้ถูกว่าเขาเป็นแบบนี้แหละเขาอาจจะมีนู่นมีนี่ก็คือเราเข้าใจเขารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วก็รู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันบังคับไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นก็เจริญพรหมวิหารสี่ไปด้วยโอเคไหมครับ